ดูเรื่องของกลุ่มผู้เปราะบางกันบ้างครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยากเข้าถึงเรื่องของบริการสาธารณะซึ่งรัฐบาลดูแลกลุ่มเปราะบางต่อเนื่องจ่ายเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการงวดแรกของปีวันที่ 10 มกราคมนี้ครับ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลออกมาย้ำนะครับถึงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนภายหลังรัฐบาลได้มีมติอนุมัติบางมาตราไปแล้วล่าสุดกลุ่มเปราะบางโดยประชาชนที่รับสิทธิ์จำนวน 3 กลุ่มด้วยกันได้แก่เงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการในงวดเดือนมกราคมปี 67 นี้จะได้รับโอนเข้าบัญชีในวันพุธที่ 10 มกราคมนะครับที่จะถึงนี้โดยการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะจ่ายแบบขั้นบันได อายุ 60 ถึง 69 ปี 600 บาทต่อเดือนอายุ 70 ถึง 79 ปี 700 บาทต่อเดือนอายุ 80 ถึง 89 ปี 800 บาทต่อเดือนอายุ 90 ปีขึ้นไปครับ 1,000 บาทต่อเดือน
สำหรับเบี้ยผู้พิการปี 2567 นะครับ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือนครับ และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือนครับ ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ที่เว็บไซต์ dep.go.th ครับ หรือโทร 023543388 ต่อ 311 ครับ ทั้งนี้นะครับรัฐบาลก็ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนครับ